Gold spot พยายามกลับมายืนเหนือ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ แต่ถูกคำพูดประธานเฟดสั่งตรึงดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อสกัดไว้ แต่ทองคำไทยไม่สน เช้านี้บวกอีก สองร้อย บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround dot com วันนี้พุธ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็กลับมาจากพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ทำงานอย่างเต็มตัวกันแล้วนะครับ ทองคำเองก็เคลื่อนไหวผันผวนหนักเลยทีเดียว แต่ทองไทยก็ยังบวกต่อเนื่องนะครับเรามาดูราคาทองคำไทยเช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับคำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดหกเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทเช้านี้เปิดตลาดอ่อนค่ากว่าราคาปิดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยวันนี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบหกจุดห้าห้า ถึง สามสิบหกจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์ ปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับ ควรจับตาสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่อาจจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดการเงินระยะสั้นได้ นอกจากนี้ควรจับตาทิศทางนโยบายการเงินของบรรดาธนาคารกลางหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางอังกฤษหรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นด้วยนะครับ ซึ่งทางโฮเซนเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งเริ่มชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวในระดับสูงนะครับ ส่วนเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าเล็กน้อยมาหนุนราคาทองคำแท่งไว้นะครับ หากจะรอเข้าซื้อทองคำแท่งขอให้ wait and see นะครับโดยทางวัวเองให้รับที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ไปดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ครับ เคลื่อนไหวผันผวนเลยทีเดียว โดยพยายามขึ้นไปทดสอบระดับ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ แต่ไปไม่ถึงก่อนจะถูกเทกลับมาเป็นตลาดแถว สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ใกล้เคียงกับราคาปิดเมื่อวันก่อนหน้าเลยนะครับ โดยราคา gold spot มีทั้งแรงหนุนและก็แรงกดดันสลับไปมานะครับ โดยได้แรงหนุนจากความกังวลความตึงเครียดในตะวันออกกลาง หลังอิสราเอลส่งสัญญาณจะตอบโต้อิหร่านทำให้มีความเสี่ยงว่าความขัดแย้งจะลุกลามเป็นวงกว้างนะครับ และอาจจะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านได้ แต่ gold spot เองก็มีแรงกดดันนะครับ หลังประธานเฟดส่งสัญญาณตรึงดอกเบี้ยสูงนานกว่าที่คาดนะครับ เนื่องจากเงินเฟ้อสหรัฐในช่วงต้นปีออกมาสูงกว่าที่เป้าหมายนะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง ที ดี ซี Gold บอกว่าในช่วงวันหยุดที่ผ่านมามีปัจจัยเข้ามากระทบต่อราคาทองคำค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะความไม่สงบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ซึ่งเป็นบวกกับราคา gold spot นะครับ เช่นเดียวกับเศรษฐกิจจีนที่โตมากกว่าที่คาดการไว้ เพราะซึ่งจีนเองก็เป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ของโลกนะครับ ขณะที่ปัจจัยลบก็คือการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อที่ยังขยายตัวมากกว่าที่ประเมินไว้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การลดดอกเบี้ยที่อาจจะถูกเลื่อนไปยังเดือนกันยายน ทั้งนี้ราคา gold spot เกิดแท่งเทียนที่มีแรงขายหนักในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทำให้ ที ดี ซี Gold มองว่าราคา gold spot จะชะลอการขึ้นนะครับ ขณะที่ทาง Shining Gold มองว่าภาพรวมราคา gold spot ใน Time Frame สัปดาห์ยังคงเคลื่อนไหว sideway นะครับก่อนจะมีการเลือกทางชัดเจนในระยะเวลาอันใกล้นี้ ขณะที่ปัจจัยอื่นที่น่าสนใจก็เริ่มมีการสะสมของทั้งขาบวกและก็ขาลบเข้ามานะครับ เช่นประธานเฟดกล่าวว่าภาวะเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่อง หมายความว่าเฟดจะใช้เวลานานกว่านี้ในการที่จะรับความเชื่อมั่นก่อนการเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็สามารถยืนหยัดดอกเบี้ยในระดับปัจจุบันจนกว่าเท่าที่จำเป็นนะครับ ขณะที่ บี โอ อี แล้วก็ อี ซี บี เองก็เริ่มส่งสัญญาณชัดเจนมากในถึงความหันเหและความพยายามจะหาจุดสมดุลในการเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะครับท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามในหลากหลายจุดนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอให้ราคา gold spot ย่อตัว open long ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือว่า สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์เผื่อถัวเฉลี่ยที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็มีจุด stop loss ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยห้า ดอลลาร์แล้วก็ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะครับด้าน วาย แอล จี ระบุว่าหลังจากที่ราคา gold spot ทิ้งตัวลงก็มีแรงซื้อเข้ามาดันราคาขึ้นไปนะครับทำให้ราคา gold spot ยังแกว่งตัวผันผวนในกรอบนะครับแม้ว่ามุมมองเชิงบวกจะลดลงแต่หากราคาสามารถสร้างฐานระดับสูงก็อาจจะมีแรงซื้อมาดันราคาเพิ่มขึ้นได้นะครับทาง วาย แอล จี แนะนำเสี่ยงเปิดสถานะซื้อทำกำไรระยะสั้นนะครับหากราคา gold spot สามารถยืนเหนือแนวรับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ได้แล้วก็ทยอยปิดกำไรหากไม่ผ่านแนวต้าน สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากหลุด สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ด้านออสซิลิสมองว่าภาพรวมใหญ่ของราคา gold spot ใน time frame สี่ชั่วโมงยังอยู่ในแนวโน้ม sideway up นะครับการย่อซื้อยังคงได้เปรียบตลาดคาดว่าแนวรับแถว สองพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ยังคงรับได้อยู่นะครับเนื่องจากราคาภาพรวมยังอยู่ในเทรนขาขึ้นโดยมีจุดตัด cut loss แถว สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์โดยออสซิลิสให้รับราคา gold spot ที่ สองพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับปิดท้ายที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคา gold spot แกว่งตัวออกไปทางด้านข้างโดยมีกรอบแนวรับแล้วก็แนวต้านหลักคือ สองพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ถือเป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับโดยนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินไปหลายส่วนมารอซื้อตามแนวรับแถว สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ สองพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากต่ำตัวหลุด สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาขยับเข้าใกล้แนวต้านแถว สองพันสามร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สองพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์คืนนี้ยังมีประเด็นเศรษฐกิจที่สำคัญที่ต้องติดตามนะครับคือการเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของเฟดสิบสองเขตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจแต่ก็อาจจะไม่ความสำคัญเท่ากับตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ หรือว่าตัวเลขการจ้างงานหรือว่า พี ซี อี ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันช่วงบ่ายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของทาง อินเตอร์โกโกเทนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่เมื่อคืนนี้ gold spot ไม่สามารถยืนเหนือ สอง พันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรคอยติดตามในช่วงบ่ายนะครับ ก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรร่า เทรดดิ้ง จำกัด ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ